Can I have two of them, please?
Laura for her, okay.
Yes.
And
Been up all night, so we're tired.
How much for spring roll?
Did you say red?
Can I have four, please? Four spring roll.
Yeah, so I'll give you that one.
And two
Do you want them in there as well?
Yeah, please.
12, 13, 14, and four of these.
Yeah, please. ไหนแล้วเนี่ยสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนนู่นจะมาขึ้น ไอ้นี่จ้ะ ขึ้นเครื่องบินหรือไอ้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะมันมีสองอย่างนะ มันอยู่ที่เชลบุญจ้ะนะ มันมีงานเทศกาลของเขาจ้ะนู่นจ้ะ พวกเครื่องบิน เครื่องบินลำเล็กนะเพื่อนๆนะกับเฮลิคอปเตอร์จ้ะ ก็ฝั่งโน้น เห็นแอนดี้บอกว่า ขึ้นต่อคนนี่35ปอนด์จ้ะ มีทุกปีนะเพื่อนๆนะ มีทุกปี แต่จอยมาปีแรกจ้ะนะ คนเขาก็มาปิกนงปิกนิกอะไรกันเนี่ยเพื่อนๆนะทำกิจกรรม วันนี้แดดดีมากเลยจ้ะก็จะมีอาหารด้วยจ้ะโซนอาหารตรงนั้นกับเครื่องเล่นนะเพื่อนๆนะจอยจะเห็นมีเหมือนมีอาหารไทยด้วยจ้ะเดี๋ยวจอยจะไปตรงนู้นนี่ก็จะมีพวกถ่ายรูปมารับคนไปนะเนี่ย คิดว่าเสียงเครื่องบิน
Bouncing castle.
เออเนี่ยข้างในนะเพื่อนๆน่ะเครื่องบิน Can I have two of them, please?
Laura for her, okay.
Yes.
And
Been up all night, so we're tired.
How much for spring roll?
A pound.
Can I have four, please? Four spring roll.
Yeah, so I'll give you that one.
And two
Do you want them in there as well?
Yeah, please.
12, 13, 14, and four of these.
Yeah, please. ไหนแล้วเนี่ยอันนี้ก็red curry จ้ะ green curry ผัดไทย
Prawn crackers and spring rolls.
ลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นหมูจะไม้ละ2 ปอนด์เพื่อนๆจอยซื้อมาหลายไม้กินไปเยอะแล้วนะเห็นไหมแล้วก็มีไก่สเต็กด้วยกินไปหมดละ อันนี้ชิ้นละ1 ปอนด์จ้ะ spring roll จ้ะหรือปอเปี๊ยะนั่นแหละ แอนดี้
Cheers.
เชสเสียงบอกเชสด้วยเพื่อนๆมีอาหารไทยด้วยจ้ะนะลูกชิ้นไม้ละ2แล้วก็ spring roll อะ spring roll นะ ปอเปี๊ยะ หนึ่งอันละปอนด์จ้ะนะ คนเยอะเพื่อนๆเอ้ย มันก็ยืนดูไอ้เครื่องบินโชว์อยู่จ้ะเพื่อนๆ ร้อนมาก แหงนจนปวดลูกตาเพื่อนเอ้ย เฮิร์ตไหมอะเห็นเนี่ย <laughs> นะ เออเดี๋ยว ยืนโหสู้แดดจะหน้าดำใหญ่เลยเพื่อน ร้อนจากข้างนอกนั่งข้างในตอนนี้รอขึ้นเฮลิคอปเตอร์ พี่แอนดี้ก็มอง ไปเพื่อนๆเอ้ย ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์จ้ะ วันนี้มันจะถูกนะ35 ปอนด์แต่ทุกทีมันจะเป็น100กว่าปอนด์นะเพื่อนๆ ต้อง book แพง จอยต้องรอตรงนี้จ้ะกับลูกสาว แอนดี้ยืนรออยู่ข้างหน้าจ้ะ มารับพวกเราละ อันนี้ครอบครัวนี้ก่อนจ้ะนะ ของจอยตามหลัง
ตอนนี้กำลังขึ้นเฮลิคอปเตอร์จ้ะนะกำลังขึ้นกำลังบินขึ้นสู่ท้องฟ้าจ้ะนะ ก็ขึ้นครั้งแรกกับลูกสาวจ้ะพี่แอนดี้จ่ายให้ ก็จะถ่ายธรรมชาติของ ชนบทอังกฤษให้ดูนะ จะเห็นฟาร์มเห็นหมู่บ้าน ตรงนี้คือ airfield นะเพื่อนๆนะ อยู่ ที่เมืองเชลบุนจ้ะนะ อยู่ที่เมืองเดียวกับที่น้องจอยเล็กอยู่จ้ะ นะเขาก็จะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยทุกทุกปีจ้ะนะทุกทุกปีก็จะมีเครื่องเล่น แล้วก็กิจกรรมหลายๆอย่างจ้ะ วิวข้างบนสวยมากๆจ้ะเพื่อนๆนะนี่หมู่บ้านเชลบุนจ้ะแล้วมีหมู่บ้านใหม่ที่กำลังสร้างขึ้นมาเยอะแยะเลยจ้ะ นะแล้วก็บินอ้อมรอบนี่แหละจ้ะนะมีทั้งโรงงานนะเพื่อนๆนะโรงงานก็เยอะจ้ะ นะในหมู่บ้านนี้ ก็เป็นหมู่บ้าน สำหรับตัวก็คือใหญ่กว่าเมืองทัดคาสเตอร์ที่จอยอยู่จ้ะเชลบุน นะ หมู่บ้านเขาก็จะสร้างประมาณนี้จ้ะนะ ถ้ามองลงไป ดูก็จะประมาณนี้จ้ะ แล้วก็ สร้างแบบ ไม่เกะกะเพื่อนๆสร้างแบบเป็นโซน โซนดีจ้ะเป็นโซนใครโซนมันดีนะ ถ้าจอยพูดอะไรติดติดขัดขัดก็ขออภัยไว้ด้วยจากเพื่อนๆด้วยเพราะว่าจอยก็ ไอ้นี่เอาพากเอาจ้ะนะพากเอา อยู่บนเครื่องไอ้เฮลิคอปเตอร์นี่มันเสียงดังจ้ะเพื่อนๆนะ ขอโทษขออภัยถ้าพูด ติดติดขัดขัดก็ บรรยากาศของ Yorkshire ก็จะประมาณนี้จ้ะช่วงเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ผลผลิตนะเพื่อนๆนะเขาก็จะ ปลูกพวกข้าวบาเล่พวกดอกน้ำมันนะจ๊ะนะดอกน้ำมันสีเหลืองๆส่วนใหญ่นะ ก็จะทำฟาร์มกันจ้ะฟาร์มข้าวบาเล่แล้วก็ข้าวสาลีจ้ะ โชคดีวันนี้อากาศดีมากจ้ะนะอากาศดีแต่ร้อนจ้ะ เขามีให้ขึ้น ไปที่ยอร์กมินสเตอร์ด้วยนะเพื่อนๆนะถ้าบินไปไกลขนาดนั้นก็ประมาณ65ปอนด์แค่วันนี้วันเดียวนะวันอื่นๆราคาเกือบ200ปอนด์จ้ะนะก็ประมาณ30นาทีจ้ะนะ65ปอนด์นี้ประมาณ30นาที ตอนนี้ก็กัปตันก็เริ่ม บินวนจ้ะนะบินวนรอบหมู่บ้านเชลบุนจ้ะจะลงจอดเนาะ ประมาณ15นาทีจ้ะ35ปอนด์ นั่งได้15นาที แค่รอบๆตามฟาร์มนี่แหละจ้ะนะ บินไปไกลกว่านั้นก็จะแพงกว่านั้นจ้ะนะ แต่ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อนๆนะทำในสิ่งที่เราชอบ กับครอบครัวอย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่จ้ะนะ ไม่ได้ขึ้นทุกวันเนาะนานๆที เนี่ยคือการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ครั้งแรกในชีวิตของจอยเพื่อนๆนะครั้งแรก
15 นาทีเพื่อนๆ35 ปอนด์แค่วันนี้นะ วันต่อไป book ไปก็แพงกว่าเดิมจ้ะ ภารกิจ กิจกรรมของพวกจอยก็จบลงแล้วจ้ะวันนี้เนาะ ยุ่งกันทั้งวัน วันนี้ก็กลับบ้านกันแล้วจ้ะนะ จะมันไม่ไกลจากบ้านจอยจาก15 นาทีจ้ะนะ หมู่บ้านที่น้องจอยอยู่นั่นแหละเชลบุญเนี่ยจ้ะ ใกล้ๆทัดนี่แหละจ้ะนะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย